ก่อนอื่นนะครับเมื่อเราได้รับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับให้เราเข้ามาที่ลิงก์ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ทาง Line ทาง Facebook หรือทางอีเมลนะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ก่อน นะครับคลิกซ้ายนะหนึ่งครั้งไม่ใช่ดับเบิลคลิก เมื่อเราคลิกเข้ามาจะเห็นมันจะมีอยู่ 3 ไฟล์นี่ ให้ดาวน์โหลดทีละไฟล์นะครับดาวน์โหลดทีละไฟล์เอาให้จบทีละไฟล์ก่อนยกตัวอย่างเช่นเราเลือกดาวน์โหลดไฟล์แบบฝึกหัดนะครับคลิกขวา กดดาวน์โหลดครับ สักครู่นะครับเขาจะบีบอัดไฟล์ก่อน นะครับตรงบริเวณนี้ฮะเห็นไหมรอนะครับให้ค่อยๆดาวน์โหลดไปก่อน นะครับเอาให้จบทีละไฟล์อย่าไปดาวน์โหลดพร้อมกันครับ เราจะเห็นว่ามันใกล้จะจบกระบวนการการบีบอัดนะครับ แต่เมื่อจบกระบวนการการบีบอัดเราก็ยังคงต้องรอให้มันมีการดาวน์โหลดลงไปไว้ในนี้ก่อนนะอันนี้คือการบีบอัดนะ นี่นะครับ รอจนจบกระบวนการนะครับ คือไฟล์มันค่อนข้างใหญ่ นะครับคอร์สเรียนนี้ปกติมันจำหน่ายอยู่ใน Lazada เนี่ย 2,400 นะฮะ ดังนั้นทั้งวิดีโอ 9 ตอนแบบฝึกหัดก็ 9 บทเรียนเต็มนะครับ โอเคตอนนี้บีบอัดแล้วนะครับเห็นไหมขึ้นเครื่องหมายถูกจากนั้นก็จะค่อยๆดาวน์โหลดลงในระบบก่อนนะครับเนี่ยฮะ ต้องรอให้ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ คือถ้าอินเทอร์เน็ตมันช้าหรือมันเกิดสะดุดนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันจะดาวน์โหลดไฟล์ได้ไม่ครบ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดว่าครบหรือไม่ครบด้วยนะครับอ่ะโอเค แบบฝึกหัดทำตามเขาบีบอัดไปแล้วฮะดูจากตรงไหนให้เราไปที่ดาวน์โหลดของเรานะครับเนี่ยฮะมันจะมาแล้วฮะอันนี้บีบอัดตัวแรกเสร็จแล้วนะ นี่นะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่ ช่องดาวน์โหลดของเราก่อน ช่องนี้ฮะ จากนั้นมาถึงวิดีโอครับ คลิกขวาที่วิดีโอนะครับกดดาวน์โหลดตัวนี้ปกติมันจะมีการบีบอัดนะครับ แบบไฟล์มันค่อนข้างใหญ่ไฟล์วิดีโอเนี่ยนะครับ นะน้องๆลองดูรอดูขั้นตอนนะฮะรอดูขั้นตอนว่าเมื่อมันบีบอัดไปเนี่ย นะครับเราต้องไปแตกไฟล์ตัวนี้อีกทีหนึ่งก่อน คือหลายคนไปแตกไฟล์แล้วไปแยกไฟล์ออกมาแล้วได้วิดีโอการสอนไม่ครบครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะ อยากให้เห็นรูปแบบการ อัปโหลดข้อมูลไปเรียนกันแบบเต็มๆเพราะกลัวหลายท่านได้ข้อมูลไม่ครบฮะ นี่ฮะมันขึ้นคำว่าบีบอัด1ไฟล์เสร็จแต่ตอนนี้กระบวนการการอัปโหลดหรือดาวน์โหลดเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่3ไฟล์ใหญ่อยู่ในนี้นะฮะต้องรอก่อนนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมจะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบอยู่ตรงนี้ นะครับมี3ไฟล์หลักต้องให้ครบนะครับไม่งั้นวิดีโออาจจะไม่ได้ถึง9ตอนก็ได้นะครับ ส่วนไอ้ไฟล์สุดท้ายวิดีโอตรงนี้นิดเดียวฮะดาวน์โหลดแป๊บเดียวก็ได้แหละเพราะว่ามันเป็นวิดีโอแนะนำนะครับ โอเคนะครับจะเห็นว่ามันใกล้ ดาวน์โหลดครบแล้วครับเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เมื่อมันโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับเราไปที่ช่องดาวน์โหลดของเราครับ ไปที่ช่องดาวน์โหลดเลยนี่นะครับ จะได้ทั้งหมดนี่นะฮะ วิดีโอการสอนแบบฝึกหัดอ่ะตัวนี้ก่อน นะครับ ไปดาวน์โหลดเอาวิดีโอแนะนำก่อนเลยวิดีโอแนะนำการเรียนนะครับคลิกขวาแล้วก็กดดาวน์โหลดตัวนี้ไฟล์เล็กๆครับ ไม่ใหญ่แป๊บเดียวมันก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว นะครับเรียบร้อยจบนะครับอ่ะไปที่ ช่องดาวน์โหลดของเรา นี่นะครับ จากนั้นก็คลิกขวาในพื้นที่ว่างนะครับสร้าง new folder ก่อน นะครับสร้าง new folder ผมจะสร้างเป็น ชื่อนะครับคอร์สเรียน AutoCAD นะครับ 2022 นะครับ คลิกบนพื้นที่ว่างจากนั้นก็คลุมแบบนี้ครับ ลากเข้ามาไว้ใน คอร์สเรียนนี้ก็จะได้คอร์สหลักตัวนี้ฮะดับเบิลคลิกเข้าไป คือเราจำเป็นจะต้องแตกไฟล์นั่นเองแตกไฟล์ที่มันมีการ zip ไฟล์ไว้เนี่ย นะครับอ่ะผมก็จะแยกก่อนนะคลิกขวา นะครับ tag นะครับ extract here กดเลย ครับผมวิดีโอการสอนนะครับ สังเกตดูผมกดเฉพาะตัวบนนะฮะ หลักๆตัวบนก่อนนะตัวที่2เนี่ยตัวที่1ตัว2ก็ได้กดไปตัวหนึ่งก่อน นะครับ โอเค เมื่อจบกระบวนการเข้าไปดูวิดีโอก่อนนะครับ วิดีโอการสอนเนี่ยมาเห็นไหม เนี่ยฮะมันมี4มี5มี9มี6มันยังไม่ครบใช่ไหมครับ ตัวที่2ใช่ไหมผมกดไป จากนั้นผมกดตัวที่1นะต้องจำไว้ก่อนนะว่าเราแตกตัวไหนบ้าง นี่นะครับ มันจะต้องมี9ตอนฮะวิดีโอการสอนต้องมี9ตอนกับวิดีโออื่นๆ นะครับตัวที่3ครับคลิกขวา เหมือนกันครับ คือแต่บางครั้งการดาวน์โหลดหรือการอัปโหลดไม่เหมือนกันนะน้องๆอย่าเพิ่งไปสับสนนะฮะทีนี้ไปดูก่อน นี่ครับมันต้องมีแบบนี้ฮะนี่นะครับ ต้องมี 1 2 3 4 5นะครับ6 7 8 9ประมาณนี้ครับอันนี้ได้วิดีโอแล้วนะคือเข้าไปดูก่อนมันมีเทคนิคอื่นๆด้วยในวิดีโอก็จะมีแบบไหนสมมติว่าผมเข้าไปดูที่วิดีโอบทที่1นะวิดีโอก็ตรงนี้ฮะน้องๆก็เปิดวิดีโอดูได้สมมตินะผมเปิดวิดีโอแบบนี้ฮะดับเบิลคลิกเข้าไป นี่ครับดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บวิดีโอต้องเล่นนะฮะทีนี้ไอการเล่นวิดีโอเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของเพื่อนๆน้องๆแล้วล่ะนะครับว่าใช้รูปแบบการเล่นแบบไหน
สวัสดีครับ
นะครับใช้รูปแบบการเล่นแบบไหนถ้าเป็น
สวัสดีเพื่อนๆสวัสดี น้องๆทุกคนนะครับผมเจอกันใน
media player มันก็เป็นแบบนี้นะฮะอ่ะผมปิดออกไปนะนี่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับดังนั้นต้องได้ทั้งหมด 9 บทเรียนนะครับในทีนี้ไปดูแบบฝึกหัดครับแบบฝึกหัดนี้แตกครั้งเดียวครับ แยกครั้งเดียวเลย นะครับ โอเคแล้วไปตรวจที่แบบฝึกหัดทำตามครับก็จะต้องมี 9 หลักแบบนี้ฮะ เนี่ย1 2 3 4 5 6นะครับ 7อยู่ไหน อันนี้7เห็นไหม7นะครับ8 9ครบแล้วโอเคก็ตามนี้นะครับก็ประมาณนี้ดังนั้นหลักๆที่เราจะเก็บไว้ในคอร์สเรียนเราก็จะมี1วิดีโอแบบฝึกหัดทำตามกับวิดีโอการสอนพวกนี้ไม่เกี่ยวน้องๆสามารถลบทิ้งได้เลยฮะมันหนักเครื่องนะครับอันนี้คือรูปแบบวิธีการนะครับรูปแบบวิธีการที่เราจะได้คอร์สเรียนเอาไว้เรียนตามทีนี้สำคัญนะในวิดีโอแนะนำจะบอกนะครับ วิดีโอการเรียนการสอนเนี่ยเพื่อนๆน้องๆสามารถอัปโหลดลงในแฟลชไดรฟ์เอาไปเปิดดูในทีวีหรือคอมพิวเตอร์ตัวอื่นๆแต่ การเรียนควรใช้คอม2ตัวนะก็คือคอมที่มันมีโปรแกรมเนี่ยเราต้องเขียนตามแล้วก็ดูจากมอนิเตอร์อีกตัวหนึ่งหรือดูจากทีวีอีกเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้รูปแบบการเรียนถึงจะ เข้าใจง่ายกว่าอย่าใช้คอมตัวเดียวสลับกันไปสลับกันมานะครับผมดังนั้นเงื่อนไขรายละเอียดการโหลดประมาณนี้ส่วนใครติดอะไรก็ถามได้นะครับใน Line ID Line A ตัวเล็กนะครับ A Animal นะ A ตัวเล็ก 0109 2551 นะครับผมสอบถามเข้ามาได้ถ้าไม่ติดสอนเดี๋ยวผมจะรีบตอบนะครับกราบขอบพระคุณด้วยสำหรับทุกท่านที่สั่งซื้อคอร์สเรียนต่างๆเข้ามานะครับผม